เนี่ย มักหลายเด็กน้อยมักหลายนะครับปลาบ่องาม ปลาคาร์ฟ
เป็น เอามาเยอะขนาดนี้ค่ะ มาสามคน นี่เดี๋ยวเขาก็จะมีที่สั่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพามาคาเฟใกล้บ้านนะครับ ก็คือสามข้าวแฟคตอรี่นั่นเองนะครับ
น้องนิวน้องนิวหันหน้ามาลูก
ซึ่งเป็นคาเฟ ใกล้ๆบ้านผมนั่นเองนะครับ
น้องนิว ไอ้นิว
ซึ่งตรงนี้ ผมมา บ่อยมากนะครับ
พ่อจะลงภาพหน้าปกอ่ะ
ซึ่งลูกสาวผม มักมาให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ น้องออนิวนะครับผม มื้อนี้ก็มากันสามคนนะครับ เดี๋ยวจะพา
ไป
ย่างไปเบิ่งด้านในว่า
ไอ้เนี่ยพี่นิวพาเที่ยวไป
มันเป็น จั่งใดแหน่นะครับ สำหรับผมก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ อันนี้ผมมา
สอง โอ้ย
อัปเดตนะครับว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ
เอวโก้งนะ
ไป น้องออนิวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งนะครับ เมื่อเราเราย่างเข้ามานะครับ ในคาเฟนะครับ อันนี้บอกก่อนนะครับ เข้าฟรีนะครับ เข้าฟรี มื้อนี้เป็นวันที่ สามนะครับ สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เราย่างเข้ามาก็จะเจอปางช้างนะครับ ปางช้างก็จะมีช้างอยู่สองตัวนะครับ ก็จะมีบริการให้อาหารช้างแล้วก็ให้ขี่ช้างนะครับ ค่าบริการก็จะมีป้ายติดบอกราคานะครับ ก็จะมีควานช้างเขาแนะนำอยู่นะครับ เพิ่นแนะนำดีมากนะครับ บริการดีนะครับ ฝั่งซ้ายมือผมก็จะเป็น ร้านกาแฟนะครับ ซึ่งด้านในก็จะเป็นห้องแอร์บรรยากาศดีมากนะครับผม ราคาก็ ถือว่าไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมพาลูกสาวไป ย่างไปให้อาหารปลาก่อน เดี๋ยวเราสิพามารีวิวเบิ่งข้างในมันสิเป็นจั่งใดนะครับ อันนี้ก็ชื่อแม่ยายทองกวาวนะครับ ช้างนะครับผม ช้างมีทุกมื้อนะครับผม ค่าบริการก็ตามนี้นะครับ น่าพาเด็กๆมานะครับ ไปสิพาไปเบิ่งรอบๆข้างในสำหรับคนที่ยังบ่เคยมานะครับ สถานที่ตั้งหม้องนี้ก็ตั้งอยู่ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ถ้ามาจากทางอุดรก็ เส้นจะไปอุดรขอนแก่นนะครับ จะอยู่ซ้ายมือนะครับ เลยวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมานะครับ ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ซ้ายมือทางเข้านะครับ นี่ก็คือบรรยากาศในคาเฟ่นะครับ ซึ่งมื้อนี้เป็นอากาศร่มรื่นนะครับ บ่มีแดดนะครับ แล้วก็บ่มีฝน ครึมๆนะครับ ก็จะมี เอ่อ ของโบราณให้ถ่ายรูปสำหรับคนมักของโบราณนะครับ ย้อนยุคประมาณนั้นนะครับผม ให้ถ่ายรูป จะมีบริการขับรถ เอ ที วี นะครับ ที่นี่ก็จะมีสวนสัตว์นะครับ เล็กๆ มินิซูนะครับ สำหรับให้น้องๆหนูๆได้เข้ามาชมกัน แต่ผมมื้อนี้ผมบ่ได้เข้าไปเนาะ เพราะว่ามาหลายรอบแล้วนะครับ อันนี้บรรยากาศก็ร่มรื่นเขียวขจีนะครับ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆเล่นนะครับ ให้น้องๆหนูเล่น ก็สามารถติดต่อพี่ๆเจ้าหน้าที่ได้นะครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่ก็บริการดีแรง อันนี้ก็จะมีสะพานพระรามแปดนะครับ จำลองมานะครับ จำลองมาจากกรุงเทพมหานครเลยนะครับ เฮ็ดคือคือเพิ่นเฮ็ดงามงามครับ นี่ สามารถย่างข้ามไปได้นะครับ ไป น้องอนิวย่างนำหน้านะครับผม ที่นี่เข้าฟรีนะครับผม เข้าชมฟรีเลย อันนี้ก็จะมีให้เด็กน้อยเล่นนะครับ ก็ยี่สิบบาทนะครับ สิบห้านาทีเล่น เพิ่นก็บ่จำกัดดอกเวลา เพิ่นก็บอกไปซั้นล่ะครับ สิบห้านาที ก็ตามนั้นนะครับ นี่ก็จะมีรถไฟจำลอง แล้วก็มอไซค์โบราณนะครับ สำหรับสายโบราณนะครับ ย้อนยุคก็จะมีในคาเฟ่ให้เราได้ถ่ายรูปนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สินั่งอยู่นี่แหละครับ อ่ะ เนี่ยค่าบริการก็ตามนี้นะครับ ผมสิพาย่างเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศ อันนี้ก็เป็นจะเป็นบ่อปลาคาร์ฟ ขอโทษนะครับ บ่แม่นนะครับ อ่า บ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับผม เป็นสระของเลี้ยงปลาช่อนนะครับ อันนี้ก็จะมีรถรางนะครับ สำหรับผู้ใด อ่า อยากกินข้าวนะครับ ก็จะมีร้านตำบักหุ่งนะครับ ชื่อร้านตำบักหุ่ง มื้อนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ทางร้านเขาเจ้าปิดทุกวันจันทร์นะครับ มื้อนี้ก็ร้านอาหารเพิ่นปิดเนาะ มันก็จะมีซุ้มให้นั่งบรรยากาศริมน้ำ แล้วก็จะมีห้องแอร์นะครับ ถ้ามาบ่แม่นวันจันทร์เพิ่นก็จะเปิดปกตินะครับ มื้อนี้เพิ่นปิดนะครับ วันจันทร์นะครับ เนี่ย ก็จะมีห้องแอร์หรือสินั่งเป็นซุ้มก็มีนะครับ อาหารอร่อยก็เชิญมาแวะทานได้นะครับ มื้อนี้เพิ่นปิดเนาะ จะมีรถรางบริการขี่รถรางฟรีนะครับ ไปถึงส่งฮอดหม้องกันเลย หรือสิขี่รถเข้าไปด้านในก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมี เอ่อ เรือถีบนะครับ เรือถีบค่าบริการก็ร้อยหนึ่ง สามสิบนาทีนี้นะครับ ก็ผมมาสามคนผมก็นั่งสามคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับ บ่แม่นนะครับ บ่อปลาช่อนอเมซอน โอ้ย เว้าผิดผิดถูกๆ มันก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ปลาคาร์ฟกับ อ่า บ่อปลาช่อนอเมซอนนะครับ เนี่ย จะมีเรือถีบเป็นเป็ดนะครับ รูปเป็ดนี่เราได้ถีบนะครับ นี่หม้องไฮไลท์นะครับ เด็กน้อยมักหลาย อย่างเช่นลูกผมน้องออนิวเพิ่นก็มักมาให้อาหารปลาคาร์ฟอยู่บ่อยๆนะครับ ก็อาหารปลาคาร์ฟก็สามถุงห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยป้อนแบบจุใจไปเลยนะครับ มาเทื่อใดบ่พลาดที่ให้อาหารปลาคาร์ฟนะครับ บ่อปลาคาร์ฟกับบ่อปลาช่อนอเมซอนก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะครับ เนี่ยมักหลายเด็กน้อยมักหลายนะครับ ปลาบ่องาม ปลาคาร์ฟงามๆนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ มื้อนี้มันร่มรื่นดีนะครับ บ่มีแดดบ่มีฝนนะครับ มื้อนี้ ถ้าไผอยู่ใกล้ๆนะครับ ในอุดรก็เรียนเชิญเข้ามานะครับ พาลูกๆหลานๆย่างเข้ามานะครับ เข้าฟรีนะครับ บ่ซื้อหยังก็บ่เป็นหยังนะครับ เพิ่นก็ให้เข้ามาชมนะครับ ก็จะมีแพะ มีกวาง มีแกะ มีม้านะครับ มีช้างให้เราเบิ่ง สำหรับมินิซูนะครับ ที่นี่ก็มี เอ่อ ให้อาหารปลาคาร์ฟด้วยนะครับ อาหารปลาคาร์ฟ ปลาช่อนอเมซอน
คลิปอยู่นี่
นี่นะครับบรรยากาศนะครับผม หลังจากย่างเมื่อยแล้วนะครับ ก็
นี่นะคะทุก
มากินกาแฟนะครับ อันนี้ผม
ไหนพี่นีรีวิว
พามาเบิ่งข้างใน
อ่ะรีวิวอร่อยไหม
ร้านกาแฟนะครับ เดี๋ยวน้องออนิวจะเป็นคนรีวิวนะครับ ต่อไปนะครับ มาชมกันเลยครับผม
นี่นะคะ แล้วได้ยินยัง แล้วแล้วเราก็จะมารีวิวกันนะคะ อันนี้ก็คือโกโก้ปั่นค่ะ นี่แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
Wow.
อันนี้ลาเต้เย็นนะคะ แล้วนี่น้ำผึ้งนี่ เห็นไหมคะ นี่ แล้วก็ไอติมชาเขียว ก็ไอติมสตรอเบอรี่ แล้วก็มีขนมปังนะคะโรยด้วย อะไรไม่รู้ค่ะ ช่างมันเถอะ แล้วเราจะมาจัดกัน นี่นะคะ ยังค่ะ แล้วก็มีจานกับส้อมนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย นี่เป็นเอามาเยอะขนาดนี้ค่ะมาสามคน นี่เดี๋ยวเขาก็จะมีที่สั่งด้วยนะคะ วันนี้เป็นพวกไอศครีม ฝั่งนี้ด้วย
กินได้ยังคะ
ไอติมละลายแล้วค่ะกินเลย จะลาดนะคะทุกคนนี่ มาลาดกับ หนูเป็นคนลาดเองแม่
ราดเลย ไอศครีมละลายแล้วลูก
แม่กินเลยค่ะ เดี๋ยวหนูขอลาดก่อน เขาชิมวานิลา
คำแรก เอาเร็วๆคำแรกให้หนูอ่ะ
อร่อยมากวานิลาทุกคน บอกเลยว่าอร่อย ห้าสิบบาท
เอายัง
ชิมค่ะเขียว อร่อยมากแต่เน้นเล่น วานิลาอร่อยมากที่คนนะเนี่ยสตรอเบอรี่นี่คือเยิ้มละลายมาก โอ้โหสตรอเบอรี่ จะมาราดชาเขียวค่ะ ชาเขียวนี่คืออร่อยมากทุกคน ไม่อย่าเพิ่งโคโคนัท จะลองราดลงไปใน ไอศครีมหนู ว่ามันจะแซ่บแค่ไหน อร่อยมากค่ะทุกคน นี่คือ <laughs> อร่อยมาก นี่ก็คือแม่เข็มนะคะดูส่องไปที่แม่เข็ม แม่เข็มนี่คือไม่มองกล้องเลยค่ะกินอย่างเดียวค่ะ เน้นกินนะคะแม่เข็ม
มันละลายแล้วลูก
ค่ะแม่ โอ้คลิปนี้ด้วยนะทุกคนเรามาเที่ยวสามข้าวนะคะ วาซิลีซิวซีวเวล ซิว อะไรนะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะ บ๊ายบายถ่ายต่อถ่ายต่อ แล้วมาขอตัวลาไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ